มสุขซอยสี่สิบเอ็ดเนี่ย
ครับ
เนี่ยหลับตาข้างนึงนะหลับตาข้างตอนนี้เออเปิดข้างนี้ไว้นะ
ครับเห็นเลย
ปกตินะจะมองไม่เห็น
อ๋อ
อ่า
โอ้ไกลอยู่นะ
ไกลครับเนี่ยนะอยู่นู่นน่ะ นี่เห็นชัดเลยอุดม
โอ้ ใช่โอ้
ตัวตัวตัวหนังสืออุดมสุข นะสี่สิบเอ็ดก็จะเห็นชัดเลยในหลับตาข้างหนึ่งนะครับเนี่ยนะเห็นชัดแจ๋วเลยอ่ะ
โอ้ <laughs>
ปกติจะไม่เห็นครับไม่เห็นเลยครับไกลๆขนาดนี้จะไม่เห็นเลย
ครับ อ๋อ
ก็ดูเดี๋ยวตามัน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 กว้างขนาดนี้ครับเนี่ย
ครับ
เนี่ย
อ๋อ
ตามันมันมันกินเข้าไปลึกอะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ย ดูที่ตากัน
พี่น้องครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันนะคุณพ่อขับ
อ่า
Taxi ในกรุงเทพผมก็ได้เล่าเรื่องพระเยซูให้คุณพ่อฟังคุณพ่อก็เปิดใจแล้วก็รับเอาพระเยซูและพระเจ้าก็รักษาสายตาแล้วก็อาการเจ็บขาของพ่อก็โล่งเลยนะ
อืม โล่งเลย
ใช่นี่แหละครับคือพระเยซู
แต่ว่า แต่ว่ามันแปลกใจตรงว่าตามมัน เออมองเนี่ยมันเออสายตา
<laughs> แปลกใจที่สายตา คุณพ่อยังกำลังงงๆแล้วก็ตื่นเต้นกับสายตา
ทีแรกมันยังมัวนะทีแรกตอนที่จับที่แรกมัว ไปจับรอบสอง เออมันชัดเลย เนี่ย
<laughs>
เห็นไหม
ครับ
ห้ามจอดรถขวางประตู
อ่าปิดตาด้วยนะนี่
ทีแรกมองเนี่ยพอผมปิดอย่างนี้ปุ๊บมองไม่เห็นนะ
<laughs> ครับ
อ่ามันจะอ่านไม่ได้
ครับโอ
อ่าแต่นี่คือพอปิดปุ๊บเนี่ยนะ
้
ห้ามจอดรถขวางประตู
ครับ
เนี่ยผมมองเห็นเลย
อ่า ดูตรงนี้นะ
เนี่ยเนี่ย
ไกลด้วยนะ
ไกล
อืม
นี่มองอย่างเงี้ย
ครับซู
พระเยซู
วันนี้ลูกดีใจ
วันนี้ลูกดีใจ
ที่ได้ยินเรื่องราวของพระองค์
และที่ได้ยินเรื่องราวของพระองค์
ต้อนรับพระองค์
ต้อนรับพระองค์
เข้ามาในชีวิต
เข้ามาในชีวิต
เป็นพระผู้ช่วยให้รอด
เป็นพระผู้ช่วยให้รอด
ลบล้างความผิดบาปของลูก
ลบล้างความจริงบาปของลูก
ความผิดบาป
ความผิดบาป
ที่ลูกทำ
ที่ลูกทำ
ขอพระองค์จดชื่อของลูก
ขอพระองค์จดชื่อของลูก
ไว้ในสวรรค์
ไว้ในสวรรค์
ขอพระองค์ประทานสันติสุข
ขอพระองค์ประทานความ
สันสันติสุข
สันติสุข
ความชื่นชมยินดี
ความชื่นชมยินดี
และพระพร
และพระพร
ในการขับรถ
ในการขับรถ
ขอพระองค์อวยพรลูก
ขอพระองค์อวยพรลูก
รักษาอาการเจ็บของลูก
รักษาอาการเจ็บของลูก
ให้หายสะอาด
ให้หายสะอาด
ขอบคุณพระเยซู
ขอบคุณพระเยซู
อธิษฐานในนามพระเยซู
อธิษฐานในนามพระเยซู
อาเมน
อาเมน
โอเค